ตัวอย่าง ที่เกี่ยวข้องกับการหา สมการเส้นสัมผัสและเส้นตั้งฉากนะครับ ตัวอย่างที่ 3 อันนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่ต่างจาก 2 ตัวอย่างที่ผ่านมานะครับ ดูโจทย์นะครับกำหนดให้ y เท่ากับ x กำลัง3ลบ3 x บวก4จงหาจุดบนกราฟดูนะครับ นี่คือบอกว่าจงหาจุดบนกราฟนะครับ อ่านโจทย์ดีๆครับ จงหาจุดบนกราฟ ที่สอดคล้องกับเงื่อนไขดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 เส้นสัมผัสกราฟมีความชันเท่ากับ 3 เส้นสัมผัสกราฟนะครับ มีความชัน เท่ากับ 3 เส้นสัมผัสกราฟขนานแกน x โอเคนะครับ มาดูก่อนข้อ 1 หมายความว่าอะไรข้อ 1 เนี่ยหมายความว่าอย่างนี้ข้อ 1 เส้นสัมผัสกราฟก็คือ dy by d โทษทีความชันครับ เส้นสัมผัสกราฟที่มีความชัน ก็คือความชันก็คือ dy by dx ต้องเท่ากับ 3 นี่คือข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 2 ขนานแกน x แกน x เป็นไงครับแกน x แกน x นอนอย่างนี้ขนานแกน x ปุ๊บก็คือความชันเป็นอะไรเป็น0โอเคนะครับ ข้อ 2 คือการหาจุด x ที่ความชัน dy by dx มาลบใหม่นะครับ เขียนใหม่ dy by dx เท่ากับ0นี่นะครับ ลักษณะอย่างนี้ ข้อ 1 ครับ ก่อนจะทำข้อ 1 เราก็มาดูก่อนครับว่าเราจะหาความชันได้สบายมากครับ dy by dx diff เข้า 2 ข้างเห็นไหม เนี่ยมันคือการ diff นะครับ diff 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 อะไร diff x กำลัง3เนี่ย ลบ 3x บวก4เท่ากับ 3x กำลัง2ลบ3ครับข้อ 1 ครับ จุดบนกราฟที่มีเงื่อนไข เส้นสัมผัสกราฟมีความชันเท่ากับ 3 จุดบนกราฟนะครับ <coughs> ข้อ 1 ข้อ 1 เราก็จะหา dy เป็น x ครับ จับ dy เป็น x มาเท่ากับ3 3x ยกกำลัง2ลบ3เท่ากับ0โอเคครับ เท่ากับ0 <coughs> ไม่ใช่เท่ากับ0นี่เท่ากับ3นะครับ เรากำลังทำข้อ 1 อยู่ แก้สมการออกมาครับ ได้เป็น ย้ายข้างไปเนาะก็เป็น6 3x กำลัง2ย้ายไปอีกนะครับ x กำลัง2ก็เท่ากับ2ถอด square root x ก็เลยเหลือบวกลบ root 2บวกลบ root 2โอเคนะครับ หมายความว่าอะไรเป็นไปได้ 2 อัน ไม่บวกกับลบ <coughs> โอเคครับ กรณีที่ x เป็น root 2 x เท่ากับ root 2ก็จะได้ y เท่ากับอะไรครับ root 2นะครับ ก็ออกมาเป็น root 2ยกกำลัง3ก็แทนค่าลงไปนะครับ ก็ลบด้วย 3คูณกับ root 2แล้วก็บวก4ก็ออกมาเท่ากับเท่าไหร่ครับ ตัวนี้ก็เป็นเท่าไหร่ <coughs> 8 รูท8เนาะก็คือ2ได้2รูท2ลบ3รูท2บวกกับ4 2ตัวนี้ลบกันก็เหลือลบรูท2ลบรูท2บวก4ลบรูท2บวก4เขียนใหม่ก็คือ4ลบรูท2โอเคนะครับ <coughs> ถัดไปอีกกรณีหนึ่งกรณี x เท่ากับลบรูท2ก็จะได้ y เท่ากับ y เท่ากับ <coughs> y เท่ากับอะไรครับ y เท่ากับก็แทนค่าลบรูท2ลงไปนะครับยกกำลัง2ยกกำลัง3รู้ x ก็หา y แค่นั้นเองครับลบด้วยอะไร <coughs> ลบด้วย3คูณกับลบรูท2นี่ก็บวกด้วย4ตัวนี้ออกมาเท่ากับลบ2รูท2นี่ก็บวกด้วย3รูท2นี่ก็บวก4รวมกันออกมานะครับก็จะเท่ากับตัวนี้รวมกันได้1รูท2 4บวกด้วยรูท2 4บวกรูท2โอเคนะครับออกมาเป็น2จุด <coughs> 2จุดนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะตอบนะครับผมขอขยับตัวนี้นิดนึงนะครับก็จะได้ขยับนิดๆนะครับก็จะได้ y เท่ากับก็จะได้ไม่ต้องเปลืองบรรทัดเยอะนะครับตัวนี้โอเคครับถัดไปกรณีนี้นะครับกรณีนี้ก็จะได้ y เท่ากับอันนี้เขียนตรงนี้แล้วกันนะครับ2กรณีของตัวนี้นะครับ <coughs> โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะตอบแล้วนะเพราะฉะนั้นนะครับเพราะฉะนั้น <coughs> จุดบนกราฟคือเวลาตอบเป็นจุดบนกราฟนะครับก็มี2จุดนะครับรูท2 y ก็คือมันมีพิกัดนะครับ4ลบรูท2แล้วก็ <coughs> ถ้าเป็นลบรูท2และนะครับถ้าเป็นลบรูท2ก็ได้4บวกรูท2โอเคนะครับเรียบร้อยสำหรับตัวนี้ต่อไปเดี๋ยวดูข้อ2ครับ <coughs> ข้อ2 <coughs> ข้อ2นะครับก็จับ 3x กำลัง2ลบ3เท่ากับ0แก้สมการออกมานะครับก็ได้เท่าไหร่ 3x กำลัง2เท่ากับ3แก้สมการมาได้ x กำลัง2เท่ากับ1แก้สมการออกมา x เท่ากับบวกลบ1โอเคนะครับบวกลบ1นะครับมันขอเขียนตั้งแต่ต้นเลย x ได้บวกลบ1 <coughs> x เท่ากับบวกลบ1โอเคนะครับกรณี x เท่ากับ1ก็จะได้ y ก็จะเท่ากับอะไร1กำลัง3ลบ3คูณกับ1แล้วก็บวก4ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ <coughs> 4เท่าไหร่2ได้2โอเคนะครับกรณี x เท่ากับลบ1ก็จะได้ <coughs> y เท่ากับอะไร y เท่ากับลบ1นะครับก็ลบ1ยกกำลัง2ลบ1ยกกำลัง2นะครับลบกับ3คูณลบ1แล้วก็บวกด้วย4ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ตัวนี้น่าจะได้เท่าไหร่นะครับข้างหน้าก็เป็นบวกหมดเลยเนาะเป็นบวกหมดเอ้ยตัวนี้กำลัง3นะครับเกือบหลอกตัวเองแล้ว <coughs> เป็นลบอยู่ตัวหนึ่งครับอันนี้ก็3 1 3ก็ได้3บวก4ก็เป็น7 7ลบ1ก็เหลือ6โอเคนะครับเพราะฉะนั้นจุดนะครับเพราะฉะนั้นจุดบนกราฟนะครับ จุดบนกราฟคือนะครับคือจุดอะไรครับจุดx เป็น1 y เป็น2และ x เป็นลบ1 y เป็น6โอเคครับก็เรียบร้อยนะครับลักษณะแบบนี้เป็นตัวอย่างที่แตกต่างจากหนึ่งแต่ก็ยังคงใช้ความสัมพันธ์โอเคนะครับอ่านโจทย์ดีครับบางคนมาเนี่ยบางคนเห็นปุ๊บเนี่ยหาเส้นสัมผัสกราฟมีความชันเท่ากับ3จะงงครับเขาบอกตรงนี้นะครับหาจุดบนกราฟย้ำตัวนี้อีกทีนะครับหาจุดเขาให้หาจุดบนกราฟนะครับก็แค่นี้แหละนะครับลักษณะนี้ <coughs> แต่สิ่งสำคัญก็คือสังเกตดูนะครับเราจะหา dy by dx มาเราจะหา dy by dx ตัวนี้นะครับเพราะมันเกี่ยวข้องกับความชัน dy by dx โอเคนะครับก็ลักษณะนี้